สแกนเข้าไลน์กลุ่มครับผม เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมติดกระเป๋าด้วยนะครับ
เป็นป้ายชื่อแล้วก็เสื้อนะคะ แล้วก็ในนี้จะมีโปรแกรมการเดินทางวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
ใครมีเลข8ใน13หลักเนี้ยเยอะที่สุดรับรางวัลไปเลย1ท่านติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกมีกี่ตัวคะ2 2 2มีใครมากกว่า2ไหม2เอาไปเลยค่ะเพราะคุณอยากได้ยกคนเดียวนะคะ มีพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวจะได้ชำระภาษีถูกๆนะคะ ต้องบอกว่าของรางวัลของเราไม่สามารถที่จะซื้อได้ต่อให้มีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีขายนะคะเขาทำมาแจกให้เราเล่นเกมกันเนาะ
3 2 1
อ๋อเหรองั้นเดี๋ยวนั่งเฉยๆเนาะ มีสื่อมวลชนเยอะนะคะเราจะได้เก็บภาษีถูก
1 2 3 2 1 ตุ๊บ
ท่าน 60 จริง อายุสมาชิกท่านต้อง 25 ปีด้วยนะคะ ถ้าอายุท่านไม่ถึง 25 ปี ท่านต้องรออายุสมาชิกครบ 25 ปีค่ะสหกรณ์จะโอนเงิน 2,500 เข้าบัญชีของท่านนะคะไม่ว่าสามัญดิจิทัลหรือฉุกเฉินนะคะ เพื่อช่วยเหลือสมาชิกเดือดร้อนนี่มีเฉลี่ยคืนเหมือนกันนะคะ ถ้าประกาศเงินเฉลี่ยคืนเรทเท่าไหร่เนี่ยท่านก็ได้เหมือนกับประเภทที่ 5.5 คือเรามีผู้รับผลประโยชน์นะคะใบผู้รับผลประโยชน์ค่ะถ้าสมาชิกเขียนไว้นะคะ เมื่อเสียชีวิตเนี่ยเอาหลักฐานนะคะ ตามที่เราประกาศมาเขาก็ได้เงินเร็วในกรณีช้าเนี่ยก็คือสมาชิกมิได้ระบุใครเป็นผู้รับประโยชน์นะคะ
คำว่า น้ำท่วมในบ้านนะคะถ้าเกิดว่าบ้านเรามีปั๊มน้ำอะค่ะมันโดนน้ำท่วมแล้วมันก็เสียไปเลยอันนี้ตีความว่าในบ้าน หรือเปล่าคะหรือว่านอกบ้านนะคะ
ปั๊มน้ำถ้าหยุดนอกบ้านแต่ภายในรั้วบ้านไม่ได้ค่ะ
ประมาณสวัสดิการหรือว่าสัมมนาต่างๆเนี่ยค่ะเป็นงบประมาณมาจากส่วนไหนอะค่ะแล้ว คือมันไปกินผลกำไรของสหกรณ์หรือเปล่าค่ะอยากทราบจุดเนี้ยค่ะ
ขอตอบที่3ก่อนเลยนะคะ ก็คือสหกรณ์ในเวลาประชุมใหญ่เนี่ยเขาจะต้องของบประมาณจากสมาชิก
เป็นสมาชิกของสหกรณ์ปตท.อ่ะแล้ว คือโสดไม่มีแฟนไม่มีบุตรแต่อยากทราบว่าตรงนี้ทางสหกรณ์นะจะมีนโยบายในส่วนของสวัสดิการอะไรเพิ่มเติมให้กับคนโสดไหม เพราะว่าเราไม่ได้อะไรเลยบุตรก็เบิกไม่ได้เนาะ <laughs> เรียนดีก็ไม่มี
เดี๋ยวฝากให้คณะกรรมการเดี๋ยวอีกสักครู่อีก10 นาทีท่านประธานจะชี้แจงทุกเรื่องนะคะเดี๋ยวก็ฝากคณะกรรมการอยู่ในห้องนี้ครบอะค่ะ
ค่ะตัวแทน ฝากด้วยนะคะสำหรับคนโสดค่ะ
ท่านไม่อยากมีภาระเป็นผู้ค้ำเขานะคะ เดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวนอกรอบเนี่ยแจ้งชื่อกับเจ้าหน้าที่ได้อะค่ะ เขียนชื่อไปแล้วเดี๋ยวตอบรับพร้อมเบอร์โทรนะคะ เราจะไปดูคนที่ท่านน่ะค้ำประกันว่าสิทธิ์เขาอะกู้เงินตัวเองได้ไหม ถ้ากู้เงินตัวเองได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะติดต่อเขาให้เขามาเขียนใบกู้ใหม่ เพื่อท่านจะได้พ้นไม่ต้องค้ำประกันเขาต่อไป
กรณีที่ทางสหกรณ์ออมทรัพย์สอบถามข้อมูล สถานภาพ ของสมาชิกนะคะ ในตัวนี้เป็นไปได้ไหมเพื่อความสะดวกคล่องตัวของสมาชิกที่จะส่งเอกสารกลับ บางคนเนี่ยการที่จะไปส่งไปรษณีย์หรืออะไรก็ลำบากผู้เฒ่าผู้แก่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ระบบมือถือเนี่ยทุกคนส่วนใหญ่จะมี เป็นไปได้ไหมเอาลิงก์ในระบบแล้วคุณยืนยันสถานภาพกันในระบบ อันนั้นมันน่าจะได้พัฒนาระบบตัวนี้นะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใน PTT Application เนี่ยที่มันยืนยันสถานภาพเงินของท่าน ไม่ว่าจะเป็น หุ้น เงินฝาก แล้วก็การที่มันการเคลื่อนไหวเงินที่เข้ามาในสมุดของท่าน ช่วยดูทุกๆเดือน มันก็จะเป็นเครื่องยืนยันว่าเงินของท่านเนี่ยอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ ขอบคุณครับ
วันนี้เราจะมีอายุเดียวก็คืออายุยุค 90 ขอเสียงปรบมือกับตัวท่านเองหน่อยครับ
90s PTTSC Party นะคะ ก็เป็นปาร์ตี้ของสหกรณ์ออมทรัพย์ปตท ยุค 90 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า 90 มีอะไร
ยังมีของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายนะคะ มี dance มีอะไรต่างๆนะคะ ก็ขอเปิดงานปาร์ตี้นะคะ 90s PTTSC Party ค่ะ
เย้ปีนี้นะคะมีบุคลากรซึ่งเป็นบุคลากรที่สำคัญของสหกรณ์เกษียณอายุ2ท่านค่ะ เชิญค่ะ ขอขอบคุณท่านประธานคณะกรรมการนะคะ แล
ตลอดจนสมาชิกทุกท่านนะคะ งานนี้เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะขณะที่เป็นฝ่ายจัดการนี่ก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าจะเป็นข่าวแบบ ต้องแบบว่าต้องชมผู้จัดนะคะ เก็บความลับได้ดีค่ะ ก็สงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะวันนี้มีกระเช้ามาให้ใครใจก็คิดว่าคงจะให้รางวัลผู้ประกวดนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
พี่โหน่งจะกล่าวอะไรไหมคะ
ก็ปีนี้ปีสุดท้าย นะครับ ที่มีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีอย่างนี้นะครับก็ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ที่มอบความสุขหรือความทุกข์บางครั้งให้กับสมาชิกนะครับ และก็ต้องกราบขออภัยสิ่งต่างๆที่ผ่านมาใน ที่ผมอยู่ในสหกรณ์นี้ 34 ปีนะครับ หากมี สิ่งใดที่ ผมเคยล่วงเกินนะครับหรือไม่สบายใจไม่พอใจ โอกาสนี้วันนี้ ผมก็ขอกราบขออภัยสมาชิกทุกท่านทั้งที่อยู่ตรงนี้และก็ที่อยู่ที่บ้านเผื่อว่าบางท่านอาจจะกด ถ่ายทอดสดนะครับ <laughs> นะครับก็ต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ34 ปีมีความผูกพันกับสหกรณ์อยู่นะครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมหันมาให้กรรมการดูหมายเลขด้วยนะคะ รำสวยกันทุกท่านเลยโอ้โหสมกับการเป็นยุค 90 จริงๆค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะแต่งชุดนี้มาแล้วก็แรงบันดาลใจนะครับในการที่มาประกวดครั้งนี้ครับ
ใช่ค่ะ
เข้ากับทีมงานค่ะ แล้วก็อยากเป็นแบบย้อนยุคกับเขาบ้างนะคะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ใส่ชุดนี้มาค่ะ
ครับเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
คิดว่าเป็นการสนับสนุนให้งานสนุกขึ้นค่ะ
ขอบคุณครับ
สายปาร์ตี้อะเนาะก็เข้าคอนเซ็ปต์ปาร์ตี้แล้วก็ยุค90
มองหน้าต้องมองหน้าพี่
ก็คิดว่าลำยองนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ได้แรงบันดาลใจมาจากมาที่ทะเลครับแล้วก็เป็นเสื้อในยุค 90 พอดีครับ
มาทะเลก็ต้องไปอยู่กับคนที่แบบว่ารู้ใจ
ก็นึกถึงสมัยตอนมีความรักครั้งแรกครับตอนนั้นก็เรียนเทคนิคอยู่ครับ ก็เรียน ตอนเรียนก็เรียนช่างยนต์ครับก็นึกถึงสมัยเราเรียนช่างยนต์ไปเดินอู่จีบสาวพาณิชย์นะครับ ก็เลยแต่งชุดสมัยเราเรียนเทคนิคมาครับเผื่อในนี้จะมีสาวพาณิชย์โสดๆบ้างครับ
สวัสดีครับ อันนี้คืออุปกรณ์ผมใช้นะครับเขาเรียกเพจลิง ส่วนตัวนี้ครับ3 3อะไรนะ3310นะครับ ยุคนี้ใครไม่เคยใช้ครับอันนี้แสนกว่าบาทนะครับเนี่ยที่ผมจำได้นะ วันนี้ผมขอร่วมกิจกรรมด้วยคนนะครับอยากให้ทุกคนสนุกมากครับขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งพี่ขาคนเยอะใจเย็นนะอ๋ออย่าค่ะอย่า โอ้ เอายังครับโอเค
แดงเบลเล่2099ครับ
แค่นี้เลย
ครับเป็นก็ ปกติเป็น สไตล์ของผมอยู่แล้วที่ใส่เสื้อยืด
เซียวนะครับ
แดนเซอร์เต้นงานนี้ด้วยครับ งบไม่พอครับงบไม่พอ ต้องอย่างนี้ครับสมาชิกสหกรณ์ เฮ้ เป็นที่สักการะบูชา ผู้พันควรนา หวานไหลไปจระเข้สามพัน วัดโพธาราม จัง มองเห็น ตอนเด็ก สงบเย็นละวิเวกที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้แต่ปางทองเมืองสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นที่ วัดโพธาราม อยากจะ มองเห็น ตอนเด็กเป็น รองเย็นวิเวกที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้แต่ ขอพรอีกครั้งเพื่อจะ เมืองทอง ช่วยวอ ขอพรให้ได้ ที
จากกรรมการนะคะจากกรรมการ
ผมจะอยู่ข้างล่างไม่ได้อ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
บางพระองค์น้ำบนสุดลงลงใจอนงปะโบเรียนตลอด ปากน้ำแค่นั้นตะลึงตาใจน้องมา รักนางอยากจาก
คุณลีค่ะ คุณ ธีรวัฒน์ค่ะ
โอเคครับ
กรรมการเจ้าหน้าที่และน้องๆทีมงานไม่มีสิทธิ์ในการที่จะหย่อนในกล่อง รางวัลนี้นะครับ
เป็นผู้ชายนะคะ ตัวอักษรขึ้นต้นด้วยชอช้างค่ะ
อยู่ไม่ไกลไม่ไกลไม่ PTT ก็ OR
มาด้วยรถส่วนตัว มีใครเข้าข่ายนี้บ้างคะแสดงตัวหน่อย
โอ้เยอะจัดโต๊ะนะ
นามสกุลขึ้นต้นด้วยมอม้าค่ะ คุณชวลิตมาทาค่ะ
โอเคครับคุณชวลิตมาค้านั้นเป็นผู้โชคดีนะครับที่รอจากประธานนะครับเป็น เงินจำนวน 2,000 บาทนะครับขอเสียงปรบมือกับคุณชวลิตหน่อยครับ
เป็นบัตรน้ำมันเลยนะคะไปเติมน้ำมันก็ได้ซื้ออเมซอนก็ได้เข้าปั๊มน้ำมันปตท. OR แล้วได้ทุกอย่าง
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ
ผลรางวัลชนะเลิศการแต่งกายฝ่ายหญิงได้แก่ คุณ วิไรพรค่ะ ของรางวัลเยอะมาก รถ อยากได้ แว่นตาค่ะ
ขอบคุณครับ
เหลือประมาณ500กว่าเหรียญสุดท้ายใกล้หมดแล้ว คือด้านนี้ครับ
สัมมนา สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ประจำปี 2565 ในครั้งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณสมาชิก ทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวนะครับซึ่งคิดว่าได้ประโยชน์ กับตัวสมาชิกเอง มากมากเลยนะครับ และโอกาสหน้าก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่สนใจ เกี่ยวกับ การลงทุนหรือสนใจเกี่ยวกับการดำเนินงานกิจการของสหกรณ์ออมทรัพย์ปตท.นะครับและได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวสมาชิกเองนะครับ วันนี้ การสัมมนาของสหกรณ์ออมทรัพย์ปตท.จำกัดประจำปี 2565 นะครับซึ่งเราได้ดำเนินการจัดมาวันระหว่างวันที่ 26 และ 27 พฤศจิกายน 2565 ได้ จบและก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับก็ขอ ให้ทุกท่าน นำความรู้นำสิ่งที่ได้จากการไปสัมมนาครั้งนี้ ไปประกอบกับการใช้ชีวิตประจำวัน และประกอบกับการพิจารณาในเรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์กับตัวสมาชิกเองครับ ในนามของสหกรณ์ออมทรัพย์ปตท.ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับสมาชิกที่มาร่วมสัมมนาในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ